มาค่ะทุกคน เราจะพาไปดูไอ้ ต้น Cherry ค่ะ ต้น Cherry บ้านเรา ดกมาก ต้นใหญ่มาก นะ แต่มันมองไม่เห็นลูกหรอกนะคะ แต่เราพาไปดูใกล้ๆ คือแบบมันสุกแล้วอะทุกคน ดูสิ ดูสิ ลูกมันไม่ค่อยใหญ่ นี่เน่าแล้ว ลูกมันไม่ค่อยใหญ่ นะคะ อืม ส่วนมากมีแต่นกมากิน นกเยอะค่ะ นกเขาชอบมากิน ลูก ลูก Cherry อืม สดๆจากต้น Cherry สดๆจากต้นค่ะ แล้วเราให้ดู ช่วงด้านหลังมันนะคะ ด้านหลังมันคือดกมาก เดี๋ยวให้ดู ดูค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกมันโด่งจริงนะคะ ลูกดก นี่เลย อืม หวานค่ะ สดๆจากต้น มันสุกกำลังกินแล้วนะคะ คือ อีกหน่อยอ่ะ ถ้าถ้าเราไม่เก็บมันอ่ะ ถ้าเราไม่เก็บมันหรือหรือว่าถ้าไม่มีคนมาเก็บมันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แห้ง มันก็แห้งคาต้นแบบนี้ค่ะ มันก็โรย เยอะมาก ยาก มองเห็นไหม แต่แลดูมืด คือมันเยอะมากจริงค่ะทุกคน ปีเนี้ย มองเห็นไหมคะ?